สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมโชว์รูมของ แกรนด์โฮมมาร์ท นะคะ แพลนมาจะเห็นชักโครกนะคะ สวยจัดเต็มเลยทีเดียว มีหลายรุ่นเลยนะคะ เลือกสรรได้สำหรับใครที่กำลังต่อเติมบ้านอยู่นะคะ หรือว่าต้องการชักโครกสวยๆนะคะ มาเลือกได้ที่นี่เลยกับ แกรนด์โฮม สาขาราชพฤกษ์นะคะ นะคะ มีหลายรุ่นเลยนี่ของ American Standard นะคะ อ่างล้างหน้าก็มีหลายตัวเลย นี่นะคะ มีทั้งอ่างแขวน อ่างวางบนเคาน์เตอร์ แล้วก็จะเป็นอ่างใต้เคาน์เตอร์นะคะ ฝั่งใต้เคาน์เตอร์เลย นี่นะคะ มาเลือกชมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศก็สวยอลังการมากนะคะ เป็นสไตล์ loft นะคะสำหรับร้าน มี design center นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกแบบบ้านค่ะ ก็มาแวะชม มาเลือกสรรนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ก็มากมายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ นี่นะคะมีของคอตโต้นะคะ ชักโครก หลายรุ่นเลยนะคะ ในฝั่งนี้ก็จะเป็นชักโครก มีแต่ตัวใหม่ๆสวยๆเลย มาให้เลือก ราคาไม่แพงเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการสร้างบ้าน อ๋อ ที่กำลังสร้างบ้านอยู่ หรือว่าต้องการชักโครก เปลี่ยนชักโครก เรามีบริการครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนชักโครกนะคะ ติดตั้ง มีบริการครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่อเติม ห้องน้ำห้องครัว ที่สำคัญที่นี่นะคะ มี ทรี ดี Design นะคะ ออกแบบห้องน้ำสมจริง สามมิติเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่าโชว์รูมที่นี่นะคะ จัดเต็มจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชักโครกแบรนด์ชั้นนำนะคะ อเมริกัน คอตโต้ โคเลอร์ โตโต้นะคะ แล้วก็แบรนด์ House Brand ของ Grand Home ก็คือ Victor นั่นเองนะคะ ดูก๊อกก็คือสวย สวยงามนะคะ แผนมานิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าง หรูหราหมาเห่ามากค่ะ มีหลายแบบนะคะ อันนี้เราให้ดูภาพรวมก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนสุขภัณฑ์ นี่แหละค่ะ คอตโต้ ตัวนี้ก็เป็นโถฉี่นะคะ หลายแบบเลย นี่ค่ะ โถฉี่สำหรับท่านชายนะคะ มีหลายไซส์นะคะ ตกแต่งห้องน้ำของคุณให้ดูสวย แล้วก็ครบ ไม่ว่าจะเป็นชักโครกโถฉี่ต่างๆ เลือกสรรได้ค่ะ มีทั้งตัวอัตโนมัตินะคะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะ สวยงามค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโชว์ของสุขภัณฑ์นะคะ ครบจริงๆที่นี่ เรียกว่ามาที่นี่เรา คือไม่ต้องไปที่ไหนเลยค่ะ คือครบทุกที่ครบทุกอย่าง สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า โถปัสสาวะ และที่สำคัญที่นี่นะคะ มีบริการออกแบบดีๆ ให้กับคน ให้กับลูกค้านะคะ ทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ตอนนี้เรามีบริการฟรีด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของ Victor นะคะ รูปทรงเก๋ไก๋ นี่ค่ะบรรยากาศของร้านให้ดูเต็มๆอีกรอบหนึ่งจะเป็นบรรยากาศที่มาเดินแบบชิลๆนะคะ มาเดินเลือกชมอย่าง เรียกได้ว่า เอ่อ มาชมกันอย่างชิลๆ นี่ก็จะเป็นกระเบื้องค่ะ โอ้โห กระเบื้องของเราสวยทั้งนั้นเลยนะคะ หลายลายแล้วที่สำคัญตัวนี้ หนาพิเศษนะคะ สำหรับปูโรงรถเลยค่ะ ตัวใหม่เลยค่ะตัวนี้บรรยากาศนะคะ โชว์กระเบื้องได้อย่างอลังการตระการตามากเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ ราวแขวน อุปกรณ์ใส่ฉีดฝักบัว ที่ใส่กระดาษทิชชู่ ที่วางสบู่ครบจริงๆเลย มีโครเลอร์โตโต้นะคะ คอตโต้อเมริกัน สี่แบรนด์ชั้นนำนะคะ ให้เลือกสรรได้เลย นี่นะคะ กระเบื้องลายใหม่ เป็นลาย terrazzo นะคะ เหมือนจริงมากค่ะ เป็น ทรี ดี ลายกระเบื้องนะคะ นะคะ rain shower เราก็มีหลายตัวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับโชว์รูมที่นี่ สำหรับลูกค้านะคะก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะคะกับโชว์รูม กระเบื้องสวยๆนะคะ เรามีกระเบื้องสุขภัณฑ์นะคะ หลากหลายมากเลยจริงๆนะคะให้เลือก แต่ถ้าเกิดทุกคนนะคะทุกท่านที่เข้ามาอาจจะเลือกไม่ถูกเรามี design center นะคะคอยวางกระเบื้อง ในโปรแกรมสามมิตินะคะให้ดูอย่างสมจริงนะคะ ดูสิคะกระเบื้องของเราโอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่นะคะหลากหลายไซส์หลากหลายดีไซน์ อันนี้สวยมากนะคะลายนี้ สวยมากๆเลยค่ะ ว้าว โอ้โหตัวนี้ เรียกปังมากๆตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าเลือกไม่ถูกเลยจริงๆถ้าเกิดมาที่นี่ กระเบื้องของเรานะคะเกรด A ทุกแผ่นเลยนะคะ เรียนเชิญนะคะสำหรับ ลูกค้าที่กำลังสร้างบ้านใหม่นะคะราคานะคะไม่แพงเลย มีให้เลือกหลากหลายจริงๆสินค้าดีมีคุณภาพค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ นี่นะคะเราก็จะมีเป็น mock up ห้องน้ำนะคะสวยๆ เอาไว้ให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างนะคะ กระเบื้องของเราสวยมากนะคะ อ่าอ่างล้างหน้าหรูหราโอ้ยโทษทีค่ะ อ่างอาบน้ำค่ะสิงห์ อลังการมากค่ะ ที่นี่ นี่นะคะ อ่างล้างหน้าแบบตั้งพื้นนะคะ เป็นอ่าง หินสังเคราะห์นะคะ สวยงามสีขาว หรูหรามากเลยค่ะ นี่ก็เป็นกระเบื้อง super size นะคะ กระเบื้องแผ่นใหญ่เราก็มี ปูผนัง ปูโต๊ะ หรือจะทำเป็นเคาน์เตอร์นะคะ มีหมดทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะแกรนด์โฮม บริการออกแบบสามมิตินะคะ เอ อาร์ ด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามา ดูบ้านก็เหมือนมาเล่นสวนสนุก เออไม่ใช่ค่ะ เหมือนมาเล่นเกม ตกแต่งกระเบื้องอย่างเพลิดเพลินได้เลยกับ Design Center ของเราที่นี่ นี่นะคะ กระเบื้อง หกสิบเมตรยี่สิบ ลายสวยๆทั้งนั้นนะคะ ขอบอกเลย ลายคือปังมากค่ะ โอ้ ปังไม่ไหวแล้ว ห้องครัวปูนนะคะ สไตล์มินิมอล สไตล์ของเลอครัวก็มีนะคะ นี่นะคะ เลือก สีที่แบบ เลือกสีหน้าบ้านได้เลยนะคะ สีขาว สีไม้ สี ออกเทาๆเข้มนะคะ แล้วก็จะเป็นสีออกเทาอ่อนนี้ เรียกว่าสีทูเป้นะคะ เป็นครัวสไตล์มินิมอลนะคะ modern style มากมาย เดี๋ยวให้ดู ชัดๆนิดนึง นะคะ ตรงนู้นจะมีตู้อาบน้ำนะคะ ฉากการอาบน้ำ นี่ค่ะ กระเบื้อง เยอะจริงๆ แล้วก็สวยมากๆเลย อ่างหินอ่อนก็มีค่ะ เป็นหินแท้เลยนะคะตัวนี้ สวยมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆนะคะ บรรยากาศนะคะ ก็คือมาเลือกซื้อกระเบื้องนะคะ ได้แบบ เอ่อ เดินชิลๆสบายๆได้เลย นี่ค่ะ กระเบื้องเยอะจริงๆนะคะที่นี่ แล้วทุกตัวทุกไซส์นะคะ ทุกแผ่นของเรานะคะ กระเบื้องแกรนด์โฮมนี่ คัดมาตรฐานทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้าต้องประทับใจแน่นอนค่ะ นี่ก็จะเป็นแบรนด์คอตโต้นะคะ กระเบื้องสวยมากๆเช่นกัน โอ้โห กระเบื้องของเรา เยอะมากๆเลยนะคะ มีลายหินอ่อนลายไม้ กระเบื้องปูสระว่ายน้ำทุกอย่างเลยนะคะที่นี่ คลิปนี้นะคะก็พาทัวร์ คร่าวๆนะคะสำหรับ แกรนด์โฮมมาร์ท สาขาราชพฤกษ์สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ท่านใดที่กำลังสร้างบ้านอยู่ ก็เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญเลยจริงๆ อยากให้มาเลือกซื้อกระเบื้องที่นี่นะคะ เพราะกระเบื้องของเราสวยจริงๆ นี่ค่ะ หลากหลายสไตล์มาก ถ้ามาแล้วเลือกไม่ถูกไม่ต้องกลัวเลยนะคะที่นี่ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ยังไม่มีช่างไม่ต้องกลัวเช่นกัน เพราะว่าเรามีช่างครบเลยค่ะ มีบริการรื้อต่อเติม ทุกอย่างเลย นี่นะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง สวยๆเลยค่ะ มีกระเบื้องหลากหลายนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมีโต๊ะ Mix and Match นะคะ โอเค เดี๋ยวต้องขอไปรับลูกค้าก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วก็เรียนเชิญที่ Grand Home Mart ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ